ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวลมชาว พี ซี พี แรงดันสูงทุกทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ มีลูกตอกหัวระเบิดนะครับเป็น ตัวนี้เป็นสิบหกเกรนนะครับ เป็นหัวระเบิดสิบหกเกรนนะครับตัวนี้ กระโปรงก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ลูกตอกเราก็ กำลังขึ้นงานหัวโดม สิบแปดเกณฑ์นะครับ <coughs> ส่วนหัวระเบิด นี่ของส่งนะครับ ก็ ใครสนใจ ลูกตอก ไม่ว่าจะเป็นลูกตอกหัวโดม หัวระเบิด หัวแหลม หัวตัดหรือว่าหัวฟังเล็กนะครับก็ ทักไลน์กันเข้ามานะครับสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ มีถัง เป็น ถังแคปซูลนะครับถังแคปซูล ตัวนี้เป็นถังแคปซูลนะครับตูดมน เป็นถังใหม่นะครับก็ ถังแคปซูลตูดมน ขนาด ศูนย์จุดสามห้า แอล นะครับตัวนี้ เป็นของใหม่นะครับ มีพวกพวก พี่ที่เล่น พี ซี พี ด้วยกันเขาฝาก มาปล่อยนะครับตัวนี้ก็เคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ของยังไม่ออกนะครับ ส่วนราคา ของถัง แคปซูลตัวนี้ แปดร้อยบาทครับ ปลายทาง บวกห้าสิบบาทครับผม แปดร้อยบาทนะครับ ท่านไหนที่ อยากได้ ถังถังแบบนี้ถังตูดมนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ถังคาร์บอนนะครับเป็นถังอลูนะครับ เป็นอลูนะครับ เป็นแคปซูลอลูนะครับ ตูดมน แล้วก็แถมจะแถม เพราะว่าเขาแถมมาอย่างนี้นะครับ โอลิงคอถัง สองเส้นนะครับ ก็ เป็นของมันเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ถังใหม่นะครับก็ ใครสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิป ทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับ ก็มีท่านหนึ่งที่ สอบถามมาทาง มาคอมเมนต์มาทาง YouTube นะครับว่า กด ทักมาแล้วแต่ผมไม่ตอบนะครับ ผมก็เลยจะมาแจ้งว่า ถ้าท่านทักมาผมก็ต้อง เห็นนะครับถ้าทักไลน์มานะครับกดที่ไปที่ลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อน กดไปที่ลิงก์ไลน์ใต้คลิปที่ผมให้ไว้นะครับเป็นลิงก์ไลน์เป็นสีฟ้านะครับกดไป กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ทักไลน์กันเข้ามานะครับผม ถ้าท่านทักเข้ามาผมต้องต้องเห็นไลน์ผมต้องต้องเด้งอะครับ แต่นี่คือท่านบอกว่าทักมาแล้วแต่ผมไม่ตอบ ผมก็เลย งงๆครับเพราะว่าไม่มีใครก็คือ ไม่มีทักมาใหม่ครับเรื่องถัง นะครับ ก็แจ้งอย่างนี้นะครับก็ ถ้าสนใจก็ กดไปที่ลิงก์ไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็ ทักเข้ามาสอบถามนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาแจ้งวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ลงไว้หลังคลิปนะครับ ก็มี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับลูกค้าลูกปืนนะครับลูกค้าลูกลูกเบอร์สองนี่แหละครับ เขาจะปล่อยนะครับตัว ตัว ท้ายไม้นะครับ ท้ายไม้เป็นแบบหลอดนะครับเป็นงานของช่างโจ้นะครับช่างโจ้ชุมแพอ่า คนเล่น พี ซี พี น่าจะรู้กันนะครับช่างโจ้ชุมแพนะครับเป็นงานของช่างโจ้ชุมแพนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดสนใจยังไง ทัก เข้ามาสอบถามผมได้นะครับหรือ อ่าทักเข้ามาหาผมก่อนแล้วผมจะ อ่าหรือว่าจะคุยกันเองหรือจะผ่านผมก็แล้วแต่นะครับก็คืออ่ะแต่ทักเข้ามาหาผมก่อนผมจะได้ให้รายละเอียดไว้ แล้วก็จะได้ทักหาอ่าเจ้าของ เจ้าของปืนของเขาโดยตรงนะครับหรือจะผ่านผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับหลังคลิปนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ ให้ดูลูกตอกนะครับ ก็ สำหรับลูกตอกหัวระเบิดก็ตอนนี้มีส่ง นะครับผม ก็ทำอยู่ ประจำนะครับ ส่วนลูกตอกสายแข็ง ก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ก็ยังมีงานประจำอยู่นะครับ ทำงานแปดโมงครึ่งเลิกห้าโมงครึ่งนะครับกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืดแล้วนะครับ ก็มีเวลาทำแค่ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ สำหรับใครที่สั่ง ลูกตอกมา ถ้า เป็นการล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ล่าช้ากับการขนส่งนะครับเพราะว่าบางทีก็ ทำไม่ทันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังขึ้น งานหัวโดมสิบแปดแกนนะครับ ก็ ก็พอได้แล้วนะครับก็ พอมีส่งนะครับผมก็ใครสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับที่จะมาแจ้งก็ มีเท่านี้นะครับที่จะแจ้ง ให้ท่านทราบนะครับก็ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกตอกสายแข็ง ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ อีกไม่นานก็เดี๋ยวผมเอา กระบอกเก็บเสียงมาลงให้นะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งทำกระบอกเก็บเสียงเป็น กระบอกเก็บเสียงแบบ ราคาถูกๆนะครับใคร ที่ชื่นชอบ พี ซี พี หรือว่ากำลังมองหา เก็บเสียงแบบถูกๆนะครับก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลง เร็วๆนี้ครับ ก็กำลังทำแล้วก็เร่งทำสีอยู่นะครับก็ เดี๋ยวลงให้ ท่าน สมาชิกได้ชมกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ